คนเรากินเหล้าจนชีวิตเจริญได้ไหม ชายคนนี้พิสูจน์มาแล้วครับ
What am I gonna do?
Vogel Johann Christoph นะครับ เกิดในปี 1756 ที่นัมเบิร์ก
Nürnberg.
นะครับ ประเทศเยอรมนีเขาเกิดมาในครอบครัวนักดนตรีนะครับ และพ่อเนี่ยก็ทำเครื่องดนตรีด้วย อ่านโน้ตออกตั้งแต่อยู่ในท้องแม่เลยทีเดียว เขานะครับได้เกิดในยุคที่ดนตรีเนี่ยกำลังรุ่งเรืองเข้าถึงได้อย่างแพร่หลายมากขึ้นแล้วนะครับ จึงได้มีโอกาสได้เล่าเรียนกับนักดนตรีชื่อดังถึง 2 ท่าน เรียนอยู่หลายปีนะครับ สั่งสม skill จนค่อนข้างเรียกได้ว่าเซียนสุดๆ ชื่อเสียงเนี่ยไปกระเด็นเข้าหูดยุคคนหนึ่งดยุคคนนั้นนะครับก็คือดยุคแห่ง Mount Donmans
Duke of Montmorency.
แล้วก็ถูกจ้างไปนะครับ ในสมัยนั้นเนี่ยการถูกจ้างของนักดนตรีเนี่ยหมายถึงว่าต้องย้ายสำมะโนครัวไปอยู่กับผู้ว่าจ้างเลยนะครับ จึงเป็นเหตุผลที่เขาเนี่ยต้องย้ายเข้าปารีสในปี 1776 นั่นเองครับ ทีนี้พอเขาได้ถูกจ้างเข้าไปในวังแล้วเนี่ยหน้าที่เขาเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่เล่นดนตรีอย่างเดียวแล้วเขายังมีหน้าที่แต่งเพลง ปาร์ตี้เกิดขึ้นครั้งหนึ่งเนี่ยเพลงเนี่ยจะซ้ำกันไม่ได้ เนื่องจากถือว่าเอาแล้ว เพราะฉะนั้นทุกปาร์ตี้นะครับต้องแต่งเพลงใหม่เสมอโวเกลนะครับก็ได้ประพันธ์บทประพันธ์ไปมากมายหลายชนิดเรียกได้ว่ากำลังค้นหาตัวเองอยู่รวมถึงบทประพันธ์เรียกว่าโซโล่ด้วยนั่นเองครับทีนี้ครับมีบทประพันธ์อยู่ชนิดหนึ่งที่ตอนนั้นเนี่ยค่อนข้างบูมขึ้นมาก็คือออราโทริโอนั่นเองครับบทประพันธ์ชนิดนี้ของเขาเนี่ยครับเรียกได้ว่าบูมจนถึงขนาดที่ว่าถูกไปนำแสดงที่คอนเสิร์ต spiritual ในปี 1781 เลยทีเดียวครับเหมือนชีวิตกำลังจะไปได้ดีใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยกระแสตีกลับสุดๆเลยเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงปลายบาโลกมันเป็นช่วงที่คนเขาเนี่ยเอียนกับความฟุ้งเฟ้ออลังการทำให้ผลงานของเขาเนี่ยถูกวิจารณ์ว่าค่อนข้างที่จะแบบยุ่งยากและก็ดัดจริตเกินไปโวเกลนะครับก็เลยได้ไปลองฟังผลงานของนักประพันธ์ท่านอื่นในยุคสมัยนั้นนะครับเพื่อที่จะอยากจะรู้ว่าแล้วแบบที่พวกคุณชอบกันเป็นแบบไหนกันล่ะปรากฏว่าพอได้ฟังนะครับ in love
Nice.
ด้วยความที่ชอบหรืออิ่มเอมใจหรือโมโหหรือผิดหวังอะไรก็ไม่รู้นะครับโจฮันเนี่ยก็ได้หันหน้าเข้าสู่แอลกอฮอล์นั่นเองครับเป็นจุดเริ่มต้นเส้นทางชีวิต alcoholic ของเขานะครับผมที่เรียกได้ว่าวนเวียนเข้าร้านคาเฟ่แห่งนี้กินแอลกอฮอล์เป็นประจำเลยครับจนมีวันหนึ่งเนี่ยเขาได้เจอกับคนเขียนบทโอเปร่าคนคนนั้นก็คือฟิลิป
Philippe Deriot.
และด้วยความที่สมัยนั้นนะครับแค่เพลงอย่างเดียวเนี่ยสำหรับคนสมัยนั้นนี่คือไม่พอมันต้องเป็นโอเปร่าเท่านั้นโอเปร่าคืออะไรโอเปร่าเนี่ยเปรียบเสมือนละครเวทีมีฉากมีบทพูดมีดนตรีประกอบด้วยความที่โวเกลนะครับแต่เพิ่งจะได้ไปฟังโอเปร่าจากนักประพันธ์ท่านอื่นมา มาเจอกับคนเขียนบทในช่วงที่กำลังเมาๆเลยบูมแน่นอนว่าเกิดการ spark joy เกิดขึ้นนะครับนักดนตรีเจอกับคนเขียนบทในยุคที่โอเปร่าเป็นที่นิยมเขานะครับได้ร่วมมือกับคนเขียนบทแล้วก็แต่งโอเปร่าเรื่องหนึ่งขึ้นมาเรื่องนั้นนะครับมีชื่อว่า La Toison d'Or
La Toison d'Or.
พอแต่งเสร็จปุ๊บปล่อยสู่สาธารณชนฟังครั้งแรกปุ้มปรากฏว่าผลตอบรับที่ได้นะครับก็ไม่ได้ดีเท่าที่ควรโวเกลเนี่ยเขาไปฟังคนอื่นมาเขาชอบมากจนกลายเป็นว่าได้รับแรงบันดาลใจมาเยอะจนเกินไปและด้วยความที่คิดการใหญ่จนเกินไปนะครับเขาแต่งให้เครื่องดนตรีนี่เยอะจนเกินไปบทร้องก็ยาวมากจนกว่าจะซ้อมเสร็จแล้วก็เอาไปแสดงเนี่ยเรียกได้ว่ากินเวลา 5 ปีเลยทีเดียวถามว่าเขายอมแพ้ไหมต้องบอกเลยว่าไม่เขาได้ร่วมมือกับนักเขียนบทคนเดิมแต่งโอเปร่าอีกเรื่องหนึ่งครับชื่อว่า เดโมฟอนนั่นเอง
Démophon.
ด้วยความที่รอบนี้นะเขาแต่งแบบเป็นตัวของตัวเองสุดๆนะครับทำให้ได้รับความนิยมแล้วก็ประสบความสำเร็จเดโมฟอนนะครับจัดแสดงครั้งแรกในเดือนกรกฎาคมปี 1789 ครับเรียกได้ว่าเปิดตัวอลังการสุดๆเลยนะครับโดยเฉพาะท่อนโหมโรงหรือโอเวอร์เจอร์เนี่ยผู้คนฟังนะครับเรียกร้องให้เล่นซ้ำถึง2รอบแต่ไม่ว่าโอเปร่าเรื่องนี้เนี่ยจะดังหรือจะดีหรือจะประสบความสำเร็จมากขนาดไหนนะครับนักประพันธ์ที่เป็นเจ้าของงานนะครับก็ไม่ได้อยู่ฟังด้วยตัวเองครับเนื่องจากเขาเสียชีวิตไปในเดือนมิถุนายนปี 1788 ในวัย 32 ปีซึ่งนั่นก็คือ 1 ปีกับอีก 3 เดือนก่อนที่ผลงานของเขาจะปล่อยสู่สาธารณชนนั่นเองครับเพลงที่ทุกท่านได้ยินคือโอเวอร์เจอร์สุดโด่งดังเพลงนั้นนั่นเองครับ จบไปแล้วนะครับกับชีวประวัติโดยย่อของโวเกลทุกคนยังจำได้ไหมครับว่าช่วงที่โวเกลเนี่ยถูกจ้างไปใหม่ๆแล้วก็ทดลองแต่งบทประพันธ์มากมายมีบทประพันธ์หนึ่ง ก็คือ Vogel Johann Christoph Concerto in C ซึ่งก็เป็นเพลงที่ถูกแต่งไว้ตอนที่ยังเป็นวัยรุ่นใจร้อนไฟแรงมากโน้ตไล่เยอะมากและวันนี้ผมมาแนะนำวิธีการซ้อมซ้อมยังไงให้สู้นักประพันธ์เลือดร้อนคนนี้ได้ครับเรามาดูที่ช่วงต้นเพลงกันก่อนเลยครับช่วงต้นเพลงของคอนแชร์โตเนี่ยเป็นช่วงที่คนฟังเนี่ยจะนั่งฟังแล้วก็จะตัดสินใจว่าจะฟังต่อดีหรือว่าจะเก็บของกลับบ้านดี เนื่องจากคอนแชร์โตนะครับเป็นบทเพลงที่เราจะต้องยืนเล่นคนเดียวประชันกับออเคสตราวงใหญ่ทั้งวง แน่นอนว่ามันจะต้องเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการรุ่งโรจน์และไม่จมหายตายจากเป็นอันขาดวิธีที่จะเปิดคอนแชร์โตโดยที่ไม่โดนโวเกลบูลลี่นะครับก็คือและเนี่ยนี่คือบาซูนเองนะครับลองวิธีนี้ดูครับให้มองไปที่โน้ตนะครับจินตนาการเสียงในหัวแล้วก็เริ่มเป่าอัดลมนะครับไปที่ฝ่ามือของตัวเอง เป่าแป๊บเดียวเนี่ยก็ต้องหายใจ <gasps> เข้าท้องแล้วใช่ไหมครับอันนี้นะครับคือปริมาณลมที่มีคุณภาพแล้วก็มันคือปริมาณลมที่เราควรจะต้องใช้ในการเล่นนั่นเองครับ ทีนี้มาดูข้างในเพลงกันว่ามันมีความหายนะอะไรรอเราอยู่ ไม่ใช่หายนะท้าทายโน้ตหน้าตาแบบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมองและสยองขวัญเลยทีเดียว มันเป็นโน้ตที่ต้องเล่นเร็วยาวติดต่อกัน ทีนี้มันวัดทั้งความเร็วนิ้ว ลม การตัดลิ้น และก็การหายใจด้วยครับ ไม่มีหยุดเลยแล้วเราจะเอาเวลาตรงไหนไปหายใจ แน่นอนนะครับ อะไรที่มัน ยากๆเร็วๆเนี่ยเราก็จะซ้อมช้ากัน เริ่ม แรงบีดขึ้น แรงขึ้นอีก ยิ่งเราซ้อมช้านานมากเท่าไหร่ให้เราชัวร์มากเท่าไหร่นะตอนที่เราเร่ง speed ขึ้นนะครับมันก็จะยิ่งเสถียรแล้วก็คล่องขึ้นนั่นเองเรายอมเสียเวลาซ้อมช้าดีกว่าครับตอนช่วงช้าๆเปิด beat metronome ที่60นะครับแล้วก็ไล่ไปช้าๆให้เราได้จำว่าเราใช้นิ้วยังไงใช้ลมยังไงแล้วก็เราหายใจตรงไหนทีนี้สังเกตไหมครับว่าผมเนี่ยจะหายใจในที่ที่เดิมเสมอผมเนี่ยได้กำหนดจุดที่ปอดจะได้พักหายใจเอาไว้แล้ว การกำหนดจุดหายใจไว้ในเพลงของเรานะครับจะทำให้เราเนี่ยสามารถจัดระเบียบการหายใจของเราได้อย่างเป็นระบบมากขึ้นครับทำให้ร่างกายได้จดจำด้วยว่าเวลาไหนควรจะได้พักสำคัญมากครับสำหรับเครื่องเป่าถ้าไม่งั้นเราก็อาจจะขาดอากาศหายใจเป่าหน้าม่วงเลยทีเดียว และนี่แหละครับคือวิธีการซ้อมเพลงนี้อย่างไรให้ไม่ถูกเจ้าของเพลงบูลลี่การจะซ้อมให้ได้แต่ละอย่างเนี่ยจริงๆมันค่อนข้างใช้เวลาซ้อมช้านี่คือเพลงสอบปลายภาคของผมเอง
What?
โอเคครับพอได้ฟังแล้วรู้สึกเข้าอกเข้าใจ โวเกลมากขึ้นกันสักนิดไหมครับแต่ก็อย่าคิดว่าการกินแอลกอฮอล์อย่างเดียวมันจะทำให้ชีวิตเจริญได้นะครับเพราะโวเกลเองเนี่ยนอกจากจะ เขาติดแอลกอฮอล์ก็จริงความทุ่มเทต่อดนตรีของเขาเนี่ยเป็นของจริงนะและเขาใช้แอลกอฮอล์เนี่ยเป็นเหมือนพื้นที่ผ่อนคลายจิตใจแล้วก็เป็นพื้นที่ให้เขาได้หาโอกาสใหม่ๆนั่นเองครับวันนี้หน้าที่ผมจบลงแค่นี้ครับผมขอบคุณที่รับชมรับฟังครับขอบคุณครับ